โฟผิดคืออ่ะหมอบอกว่าโฟอะไปดูถูกหมอว่า เรื่องว่าหมอเขาใช้ยาปลอม คือโฟงงว่าโฟมีสิทธิ์ถามไหมว่ายาที่ใช้มันปลอมหรือแท้ แต่ว่าหมอแบบด่าโฟเงี้ยแล้วก็คือสรุปอะคือเขาไม่ทำแล้วก็ไม่คืนเงินด้วย
เพราะอะไรที่ไม่ฉีดให้รู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าเรามีสิวอักเสบบนใบหน้า รูเปิดเนี่ย แบคทีเรียมันเข้าไปแล้วฉีดฟิลเลอร์เนี่ยค่ะ ฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ย สามารถไปเกิดการติดเชื้ออักเสบติดเชื้อได้มันเป็นความเสี่ยง ซึ่งหมอเองก็หมอก็มองว่าหมอไม่ควรเสี่ยงตรงนี้นะคะ หมอก็เลยยังไม่ทำให้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำให้เลย หมอบอกว่าให้ไปรักษาให้ดีเสียก่อนนะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับประเด็นดราม่านะครับของน้องวัยรุ่นอายุ 17 ปีนะครับกับคุณหมอนะครับฉีดฟิลเลอร์นะครับ คุณหมอเนี่ยไม่ฉีดฟิลเลอร์ให้น้องนะครับโดยเหตุผลที่คุณหมอบอกเนี่ยคือน้องหน้าเป็นสิวนะครับ น้องก็ไม่พอใจนะครับจะออกงานแต่ว่า อยากจะได้ฟิลเลอร์เติมเต็มให้หน้าดูอวบอิ่มนะครับก็เลยเป็นประเด็นข้อพิพาทกันนะครับ ข้อมูลนะครับผมขออนุญาต react เหตุการณ์ในความคิดและมุมมองของผมนะครับ หนึ่งเลยคือการที่คุณหมอปฏิเสธ การรักษาคนไข้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ถ้า คุณหมอเล็งเห็นนะครับว่าการรักษาเนี่ยยังไม่ถึงเวลาที่พอเหมาะ นะครับการรักษาโดยอย่างกรณีน้องเป็นสิวนะครับเอาเข็มแหลมคมนะครับ ฉีด ผ่านบริเวณที่เป็นสิวเข้าไปเอาฟิลเลอร์เข้าไปนะครับ หลังจากดึงเข็มออกนะครับ รูที่ เป็นรูเข็มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอาเชื้อโรคที่อยู่ใกล้ๆกับสิวเนี่ยเข้าไปบริเวณฟิลเลอร์หรือสารที่เราฉีดเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดการอักเสบแล้วก็ไม่ใช่อักเสบธรรมดาจะอักเสบลุกลามเข้าไปใน สารฟิลเลอร์ทั้งหมด นะสารฟิลเลอร์จะกลายเป็นอาหารของแบคทีเรีย นะครับเป็นบ่อเกิดการติดเชื้อรุนแรงภายใต้ผิวหนังของน้องนะครับ คุณหมอก็เลยเล็งเห็นว่าต้องรักษาให้หายก่อนอันนี้เป็นกรณีทั่วไปนะครับที่ใบหน้ามีการอักเสบเราจะไม่ผ่าตัดผ่านแผลที่อักเสบ นะครับเราจะไม่ฉีดยาบริเวณผิวหนังที่มีการอักเสบเนื่องจากว่า เป็นเหตุผลเดียวกันคือมีโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำซ้อนเข้าไปได้นะครับ ส่วนคุณหมออธิบายน้องแล้วไม่เข้าใจนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ อารมณ์ของน้องนะครับที่เอาไปโพสต์ ไปว่ากล่าวคุณหมอนะครับคุณหมอเองก็มีอารมณ์กลับคืนมาเหมือนกัน ก็เรื่องของ คำพูดคำจานี้ก็ต้องบอกว่า ต้องระวังกันทั้งสองฝ่ายนะครับเวลาเรามีเรื่องออกสื่อออนไลน์นะครับคำพูดเป็นนายของตนนะครับถ้าเราพูด อะไรที่มันดูรุนแรงเกินไปโอเวอร์เกินไป สุดท้ายมันอาจจะย้อนกลับมาถึงตัวเราไม่ว่าจะเป็นทั้งมุมมองของคุณหมอหรือมุมมองของน้องนะครับถัดมานะครับประเด็นอีกข้อหนึ่งที่ เป็นที่ถึงถามกันนะครับว่า เด็กอายุไม่ถึงบรรลุนิติภาวะนะครับ สามารถที่จะไปคลินิกเสริมความงามด้วยตัวเองได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าโดยหลักการแล้วนะครับ เด็กที่อายุไม่บรรลุนิติภาวะ จริงๆบรรลุนิติภาวะเนี่ยใช้ที่ 20 ปี นะครับ หรืออีกกรณีตามกฎหมายใดๆก็ตาม เช่นอายุไม่ถึงแต่ว่าแต่งงานมีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็ถือบรรลุนิติภาวะด้วยการแต่งงาน ก็สามารถที่จะ ดูแลใบหน้าตัวเองได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับ แต่ถ้ายังเป็นเด็กวัยรุ่นเยาวชนนะคุณหมอก็อาจจะประเมินนะครับว่า น้องเนี่ยอาจจะยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ขอให้อนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่มาเซ็นยินยอมอย่างในกรณีของน้องนะครับ ก็ เป็นเรื่องถูกต้องแล้วนะน้องอายุ17 ปีนะครับ ถึงแม้การฉีดฟิลเลอร์จะเป็นหัตถการที่ไม่รุนแรง นะครับ แต่ว่ามันก็มีผลแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็อาจจะต้องขอใบยินยอมจากผู้ปกครอง นอกจากฟิลเลอร์แล้วอาการหัตถการอื่นๆที่มากขึ้นไปกว่านั้น เช่นการผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งพวกนี้นะครับ โดยมาตรฐานแล้วนะครับ คุณหมอจะต้องขอใบยินยอมจากผู้ปกครอง ผู้ปกครองอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาที่ดูแลอยู่เนี่ยพอจะเซ็นเป็นพยานได้อนุญาตให้น้องมาตรวจได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ก็เป็นอุทาหรณ์ของเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ทั้ง ตัวของน้องเองนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นบทเรียนของทางคุณหมอที่ บางครั้งนะครับ ให้บริการกับ คนไข้ที่อาจจะยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ อาจจะมีอารมณ์ที่ ยังไม่เข้าใจในบางแห่งที่คุณหมอชี้แจง ก็หวังว่ากรณีพิพาทครั้งนี้จะจบลงด้วยดีไม่ต้องถึงขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ ข้อมูลให้ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ